ไอซ์ปรีชญา หมดสติ ถูกส่งเข้าห้อง ICU ไอซ์ปรีชญา เป็นลมหมดสติภายในบ้านพัก ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วน ยังคงอยู่ในห้อง ICU โดยคุณแม่ของนางเอกดังได้เปิดเผยกับทางทีมข่าวว่า น้องหมดสติในห้อง คาดว่าคงเครียดและเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วด้วย ก็เลยคิดเยอะ เจอปัญหาหลายอย่าง เรื่องงานด้วย แล้วก็โดนกรมโรงงานฟ้องเรื่องยาไซยาไนด์ ซึ่งทางตำรวจไม่ได้แจ้งข้อหาน้อง แต่ทางกรมเขาฟ้อง น้องต้องถูกยกเลิกงานหลายตัว ส่วนละครที่ถ่ายเอาไว้ ก็จะได้เงินต่อเมื่อละครออนแอร์ ซึ่งตอนนี้ละครได้ถูกเลื่อนออนแอร์อย่างไม่มีกำหนด ก็เลยทำให้น้องเครียด และไอซ์เป็นคนไม่พูด มีอะไรก็จะเก็บไว้คนเดียว ไม่กินไม่นอนหลายวัน วันนี้เขาก็ไลน์มาหาแม่ ซึ่งอยู่ห้องติดกัน แต่เขาไลน์มาบอกว่ารักแม่นะ แล้วพอเข้าไปในห้องก็เห็นน้องฟุบไปแล้ว เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่าที่หมดสติเกิดจากการใช้ยาหรือไม่ แม่ของไอซ์กล่าวว่าเท่าที่ตรวจดูไม่มี ซึ่งตอนนี้น้องก็มียาที่เขาได้จากจิตแพทย์ ก็ยังอยู่ปกติ ตอนนี้น้องหายใจอ่อนมาก ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และยังอยู่ในห้อง ICU ตอนนี้ได้แต่รอดูอาการไปก่อน แอดมินขอส่งกำลังใจให้สาวไอซ์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ